ครับวันนี้นะครับจะมารีวิวเลื่อยชักมากีต้าตัวนี้นะครับที่เพิ่งได้มาใหม่นะรุ่น DJR 186 นะครับ เป็น 2,800 รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้ 18 โวลต์นะครับ ตัวนี้ อันนี้ การถอดใบนะครับก็แค่หมุนตรงนี้นะหมุนออกมา ก็จะดีดออกมาร่วงนะครับเวลาใส่กลับนะ ใส่กลับก็คือตัวนี้จะค้างอยู่นะครับก็แค่เสียบใบตัดเข้าไปนะใบเลื่อยเข้าไปแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการตัดนะครับ เลื่อยชักสำหรับเลื่อยชักนะครับเวลาตัดนะ ต้องให้ตัวนี้จะเป็นตัว เป็นไกด์เป็นตัว stop ชิ้นงานนะครับจะให้ตัวนี้ ชนชิ้นงานอยู่นะครับเพราะถ้าไม่ชนเนี่ยมันจะตัดไม่ค่อยเข้านะมันจะยึกยึกยึกอย่างนี้นะเดี๋ยวผมลองดูนะมันน้ำหนักหน่อยนะนี่นะ ถ้าจับอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหม ต่อให้เราเก่งตรงนี้มือแค่ไหนนะมันก็ยังตัดไม่ค่อยเข้านะ มันจะดิ้นไปดิ้นมานะ ไอตัวนี้จะต้องชนอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวผมลองตัดให้ดูนะครับ นี่ ตัดแป๊บเดียวเองนะ4 นิ้วนะครับกล่อง4 นิ้วตัดลงไปตัดหน้า2 นิ้วตัดลงนะครับ ตัดแป๊บเดียวเองนะโอเค ก็หลักการใช้ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดไม้ก็เหมือนกันนะครับ